ถึงถึงจ้า
อยู่ที่ดอนเมืองอยู่ที่สนามบินแล้วค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่เกตเจ็ดรถติดมาก แต่ว่าส่องให้ดูไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดนบล็อก
โดน TikTok บล็อกเหรอ
เกตเจ็ดอ๋อหนูเดินไปไหมพี่หมอ
yes คนรอดูก็ตื่นเต้นเออพวกมึงกูอ่ะ วนหลายรอบแล้ว มึงกูหาที่จอดรถไม่ได้ แล้วกูก็เลยด้วยความที่กูก็ไม่เคยมารับใครที่ดอนเมือง
คือ คือมันจะต้องไปจอดตรงที่จอดรถข้างล่างเว้ยคือมึงอะต้องจริงๆอะต้องเผื่อเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเพื่อที่จะวนหาที่จอดรถอะ
อืม อืม
เมื่อก่อนกูไปรับแบบพี่เป๊กบ่อยกูรู้เลยว่าจอดตรงไหน
ก็เลย รับใครนะ
พี่เป๊กไงเมื่อก่อนกูติ่งพี่เป๊กไง
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ที่มึงติดตามพี่เป๊ก
เออสนามบงสนามบินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออตื่นเต้นกับเพื่อนด้วยจริง
นี่กูไม่ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยมึงกูหน้าสดเลยเนี่ย เห็นไหม
ก็เราสวยอยู่แล้วเราจะใส่ฟิลเตอร์ทำไม
พี่โอ้เดี๋ยวเลย สิบเอ็ดแล้วนะ มันออกมานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหา airport ก่อน
อืม
ถ้าเจอกันแล้วจะทำอะไรหรออันดับแรกอะอยากรู้อะ
<laughs> มึงมาสัมภาษณ์อะไรตอนนี้
ได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ได้มีการตกลงกันหรือเปล่าอะว่าเออเจอกันเราจะทำอะไรก่อนดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่หมออยู่ตรงไหนคะ
เกตสิบสองเต็งเห็นประตูเกตสิบสองใช่ไหมคะ อ่า
อ่า
เดินออกมา เดี๋ยวเขามองเต็งก่อนดิอยู่ไหนวะ
ก็ตื่นเต้นไปด้วย
ที่เราเห็น
ไหนเดินออกมา
<laughs> มาขับไหม
ไม่เอาค่ะเหนื่อย
เออ
เขาเจอกันแล้วค่ะคุณน้า
สวัสดีทายาทนะคะ
ไปหาที่เปลี่ยวๆเอ้ยไปหาที่จอดรถก่อนก็ได้
เอ้
หาที่เปลี่ยวๆเหรอคะ
ย
หาที่จอดรถก่อน
อลิชาขออนุญาตออกนะคะทุกคน
เออเต็งออก อืม อาการเฮ้ยทำไมเต็งเห็นเขาไวจังอ่ะ
เอาก็พี่หมอบอกว่ามาทางนี้
หยุดหล่อได้แล้วไหมหยุดหล่อเถอะ ดูเอฟซีดูกี่คนอะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อน
สวัสดีค่ะ
เจอแล้วเนาะ
ตายค่ะพี่หมอตาย
มึงกูจะตุย
อย่าเพิ่งตาย เรายังไม่ได้ทำอะไรอะไรอีกเยอะอย่าเพิ่งตาย
รถติดติดมากมากแล้วโผล่มาตรงนี้เลยนะคืออีนี่ก็แบบว่า
เขินเนาะก็ความรักของเขาเถอะ
แล้ว
ปิดเนาะพี่หมอปิดปิดดวงนึงได้ไหม
ค่ะ
โอเคอะ
แรงมาก
พี่น้ำอยู่ด้วยกันก่อนนะกูเขิน กูใจคอกูเดี๋ยวกูขับรถไม่ได้
แปลก
แม่กูโทรมามึงแม่กูโทรมาเป็นไงลูกวันนี้จะเจอแฟนแล้วใช่ไหมกูบอกแม่
อ๋อเราจะชน
ไปลอนไปลอนไปลอนเลย
สูงเท่ากันเลยทุกคน
ไปลอนไปลอนไปลอนเลย
ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ
ใส่แว่นทำไมอ่ะ
จะได้ดูเหมือนผู้ชาย
ขอบคุณมากฮะ ทุกคนสามารถให้
อาถือปากกาอาถือปากกามานี่เลย
ให้ติ๊กเหรอว่าเป็นแฟนกันไหมเหรอ
เออ
จริงเหรอ
เออที่รักที่รักกันที่รัก ที่รักที่รักกันหันมาก่อนนี้ที่รักกันหันมาตรงนี้อ่ะเร็วๆไอ้คืออะไรอ่ะ
ได้ไหม โอ้โห แล้ว แล้วมีทางเลือกให้ไหมล่ะ แล้วเป็นทางแล้วมีทางเลือกให้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีทางเลือกจ้า
ลายมือลายมือพี่หมอ
ลายมือพี่ เออมุมนี้อาติ๊กเร็วๆติ๊กก็
หนูไม่มีทางเลือกเลยค่ะทุกคน
อะไรนะ
หนูไม่มีทางเลือกเลยค่ะ
เออตลกอ่ะไม่เคยมาทำอะไรแบบนี้เลยอ่ะ อ่ะติ๊กติ๊กชัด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 อ่ะชัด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  อ่ะชอบสีแดงเหรอ
ก็พี่หมอบอกว่าชอบดำแดง
อ๋อเลยอุ้ยน่ารักเป็นแฟนกันแล้วนะ อันนี้ เฮ้ยน่ารักนะทุกคนเนี่ยเนี่ยจริงๆอ่ะ พี่ตั้งใจที่จะไปชูในดอนเมือง
โอ้
หาที่จอดรถไม่ได้มันก็เลยไม่ได้เอาสรุปสรุปเป็นแฟนกันยัง
ไม่บอกนะคะพ่อเขิน
โอเคนะนี่นี่เนี่ยขอเป็นแฟนอลิชาเห็นไหม จึ้งมากเลย
ทำถึงทำถึง
เลิศลายมือพี่เองค่ะ
ลายมือสวยลายมือสวย
ในเมื่อขอครูภาษาไทยเป็นแฟนก็ต้องเขียนภาษาไทย ขอเป็นแฟน
ขอบคุณนะคะ
เขินเหรอ อ่ะพอแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้วนี่นะคะเข้าห้องครั้งแรกน้ำไม่มี
น้ำไม่มีรถสตาร์ท
ห้องพี่ไม่มีอะไรเลยนะจริงๆอันนี้พูดจริงๆไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่ไม่อยากกินเลยอ่ะ
ไม่เพราะโดยปกติก็ไม่ค่อยกินของที่ห้องอยู่แล้วแต่อยากกินอะไรไหมสตรอเบอรี่ที่ห้องก็มี เนี่ย เอาปะ
ไม่เอา
เอาผลไม้ไหม แอปเปิลที่ห้องก็มี ปะ นี่น่ารักไหม เออเดินกันไปอย่างนี้เลยจ้า
สเปรย์สเปรย์สเปรย์
สเปรย์อะไรอ่ะ
ฉีดตัว
อืมท่ายืนเขาแหละ ตัวเท่ากันเลยตัวเท่ากับพี่เลย เดะเดะโอ้โหท่ายืนเขา
โอ้โห มันไม่มี
เขาไม่ได้ใช้เลยโรออนอ่ะ
ไม่มีแบบอื่นแล้วอ่
เขาหอมแก้มยัง ไม่เขาหอมแก้มยัง
ยังค่ะทุกคน
ไม่ไม่บอกนะหอมแล้วค่ะ
ยังยัง ยัง พี่หมอโกหกค่ะทุกคน
ไม่ได้โกหกหอมไปแล้ว
พี่หมอยังไม่หอม
อืม
ไป
ไป